สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาดูละครช่อง เจ็ด HD ในเดือนตุลาคม ว่าจะมีละครรีรันเรื่องอะไรบ้าง เล่นวันไหน และออกอากาศตอนกี่โมงกันบ้างนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่อง โซ่เวรี ละครหลังข่าว ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเรื่องราวของปรมิตา ทายาทเจ้าของโรงแรม และธุรกิจในเครือ The Emperor ได้มาเลี้ยงฉลองจบการศึกษาที่โรงแรมของปรมินทร์พ่อของเธอ พร้อมด้วยกวินา นภาสิริ และเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัย แต่ด้วยความที่นภาสิริแอบอิจฉาเธอมาตลอด เพราะเธอเป็นลูกคนรวย แต่นภาสิริเป็นแค่ตัวประกอบจนๆ นภาสิริเลยแอบใส่ยาปลุกเซ็กลงในแก้วของเธอ และหลอกขายเธอให้กับปริน ชายเพย์บอยรักสนุกที่เดินทางมาทำงานในเมืองไทย เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น ทำให้เธอตกเป็นของเขาในคืนนั้น เธอช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเลยหนีไปทันที ซึ่งเธอกำลังจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกอยู่แล้ว เธอจึงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แม้แต่กวินาเพื่อนที่สนิทที่สุดก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้ เธอไปใช้ชีวิตอยู่กับวาสินี น้าแท้ๆของเธอ และคิดว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเธอรู้ว่าตัวเองท้อง จึงพยายามจะทำแท้ง แต่วาสินีห้ามไว้ เธอจึงเล่าความจริงให้วาสินีฟัง และขอร้องให้เก็บเป็นความลับ เพราะไม่อยากให้พ่อกับแม่ผิดหวังในตัวเธอ เมื่อเธอคลอดและตั้งใจจะยกลูกแฝดทั้งสอง ทั้งนิกและรีน่าให้กับคนอื่น แต่เธอก็ทำใจไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปสี่ปี เธอก็ได้พาลูกแฝดทั้งสอง กลับมาที่เมืองไทย เพราะกวินาส่งข่าวบอกว่าพ่อของเธอป่วย เธอจึงเล่าเรื่องลูกแฝดของเธอให้กับกวินาฟัง โดยกวินาจะเก็บเป็นความลับให้ โดยที่วาสินีรับเด็กแฝดทั้งสองเป็นลูกบุญธรรม เธอตั้งใจว่าทุกอย่างจะเป็นความลับไปได้ตลอด แต่ไม่ใช่ เพราะเธอต้องมาเจอกับปริน พ่อแท้ๆของลูกของเธอยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเธอต้องกลับมาบริหารงานที่บริษัท The Emperor แทนพ่อของเธอ และต้องต่อสู้กับคู่แข่งคนสำคัญ อย่างบริษัทสิริมันตราที่มีหัวหอกสำคัญคือปริน และเขาตกใจมากที่ได้เจอกับนภาสิริอีกครั้ง เขาจึงถามนภาสิริถึงผู้หญิงที่เธอขายให้กับเขาในคืนนั้น แต่นภาสิริกลัวความผิดและปฏิเสธไม่ยอมรับ ตลอดเวลาหลังจากคืนนั้น เขาก็ออกตามหาผู้หญิงคนนั้นมาตลอด เมื่อเขาและเธอกลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง การแก้แค้นจึงเริ่มขึ้น เมื่อเธอได้รู้ว่าผู้ชายที่ทำลายชีวิตเธอ คือคู่แข่งคนสำคัญทางธุรกิจ ที่กำลังจะทำลายบริษัทของพ่อเธอด้วย ทั้งเขาและเธอจึงเริ่มเกมพยาบาท โดยที่ทั้งคู่ไม่ยอมรับความจริง ว่าในความแค้นนั้น ทั้งเขาและเธอต่างก็ตกหลุมรักกันและกัน นำแสดงโดย เข้ม หัสวีร์ และมุกดา นรินทร์รักษ์ สุดท้ายเขาและเธอจะจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรค และสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยกันได้หรือไม่ ความรักจะสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้จริงหรือ ติดตามได้ในละครเรื่อง โซ่เวรีค่ะ เรื่องที่สอง เรื่อง จากศัตรูสู่หัวใจ ละครหลังข่าว พุธพฤหัส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โสภิตา ลูกสาวคนโตของโพคิน เจ้าพ่อวงการค้าไม้ ฉายานางพญา เป็นคนเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เจ้าระเบียบ ไม่รู้จักประนีประนอม ถูกเป็นถูก ผิดเป็นผิด ไม่มีตรงกลาง เธอเกลียดการโดนหักหลัง เพราะในวัยเด็ก แม่ของเธอหักหลังพ่อด้วยการคบชู้ และหนีหายไป โดยทิ้งเธอและสรารินไว้ ทำให้เธอต้องรับบทเป็นทั้งพี่และแม่ ทำให้สรารินกลายเป็นคนเศร้าสร้อย อมทุกข์ และพูดน้อย จนต้องสื่อสารผ่านตัวหนังสือ พอสรารินโตเป็นสาว โดยอานุภาพแห่งความรัก ทำให้สรารินพูดกับคนมากขึ้น แต่โสภิตากลับขัดขวางความรักในครั้งนี้แบบสุดตัว เพราะแฟนของสรารินคือเจตที่เพิ่งพ้นโทษมาจากคุกในคดีฆ่าคนตาย และเจตเคยเป็นอดีตนักยิงปืนอนาคตไกล แต่เกิดทะเลาะวิวาทกับเพื่อนนักกีฬายิงปืนด้วยกัน และพลาดยิงคู่กรณีจนเสียชีวิต จนต้องติดคุก เมื่อพ้นโทษออกมา พ่อของเขาตัดขาดออกจากครอบครัว เขาเสียใจหนักมาก เลยคิดจะฆ่าตัวตาย จนได้ไปพบกับสราริน เจตเลยแกล้งจะฆ่าตัวตาย ทำให้สรารินหลงกลและหันมาปลอบเจตแทน ความรักเริ่มก่อตัวและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเจตไม่รู้เลยว่าเขารักสรารินเพียงข้างเดียว และสรารินเก็บซ่อนชายอีกคนเอาไว้ โดยที่ไม่มีใครรู้ แม้แต่โสภิตาที่เป็นพี่สาว โสภิตากีดกันน้องสาวจากเจต จนวันหนึ่งเขาถูกทำร้ายและนำไปทิ้งข้างถนนในสภาพปางตาย หนำซ้ำร้านกาแฟยังถูกเผาจนหมดเนื้อหมดตัว ทำให้เขาหมดหนทาง ต้องมารับอาชีพเป็นมือปืน เหยื่อของเขาคือโสภิตา และทางโสภิตาพยายามขัดขวางทุกทาง ทำให้เขาไม่สามารถติดต่อสรารินได้ จนทำให้เขามารู้ทีหลังว่าสรารินตายแล้ว ซึ่งสรารินฆ่าตัวตายด้วยการกินยานอนหลับ เพื่อปิดบังเรื่องที่เธอท้อง ตกเลือด และติดเชื้อหลังการทำแท้ง ทำให้โสภิตาโกรธมาก และเข้าใจผิดว่าเจตเป็นพ่อของเด็กในท้อง เมื่อเขารู้ว่าสรารินท้อง เขาก็ตกใจมาก เพราะไม่เคยมีอะไรลึกซึ้งกับสรารินเลย เจตจึงรับงานที่จะฆ่าโสภิตา แต่เมื่อเจตกำลังจะฆ่าโสภิตา เขาก็เปลี่ยนใจที่จะจับตัวเธอแทน เพื่อสืบหาความจริงทั้งหมด นำแสดงโดย มิกค์ ทองระย้า และอั้มพัชราภา สมุดบันทึกคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การค้นพบ ว่าใครคือคนรักปริศนาของสราริน และใครคือพ่อของเด็กในท้อง ร่วมกันไขปริศนาการตายของสราริน และจากศัตรูจะเดินทางสู่หัวใจได้อย่างไร ติดตามเรื่องราวความรัก ความแค้น และปมปริศนาที่ยากจะคลี่คลายได้ในละครเรื่อง จากศัตรูสู่หัวใจ เรื่องที่สาม เรื่อง ล่ารักสุดขอบฟ้า ละครหลังข่าว ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที การคัดตัวราชองครักษ์ประจำปีของประเทศรายา ประเทศที่มีขนาดเล็ก ใกล้กับประเทศอินเดียและจีน ตามธรรมเนียมแล้ว องค์รัชทายาทจะต้องส่งเข้าร่วมประลองในรอบสุดท้าย เพื่อวัดฝีมือกับผู้ได้รับการคัดเลือกด้วยตัวเอง การประลองผ่านไปอย่างราบรื่น องค์รัชทายาทภายใต้ชุดเกราะและหน้ากาก สามารถเอาชนะได้อย่างสวยงาม มีเพียงองค์ราชาอินทราเท่านั้น ที่ทรงทราบว่าแท้จริงแล้วผู้เข้าประลอง คือคามิน องครักษ์หนุ่ม ผู้ที่ทรงไว้วางใจให้ถวายการดูแลเจ้าชายมาคี ราชทายาทผู้สืบทอดราชบัลลังก์ในไม่ช้า หน้าที่ของคามิน นอกจากจะคุ้มครองเจ้าชาย ยังต้องเป็นตัวแทนของเจ้าชาย ไปทำราชกิจต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากองค์ราชา โดยมีสินธร ทหารองครักษ์คู่ใจ ที่จงรักภักดีต่อราชบัลลังก์ และศรัทธาคามินเป็นมือขวา คามินเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่เคยมีผู้ใดรู้ประวัติที่แน่ชัด ซึ่งตัวคามินเองก็ไม่เคยสนใจที่จะสืบประวัติของตัวเอง เพราะตั้งปณิธานที่จะถวายชีวิตเพื่อความจงรักภักดีต่อราชาอินทรา ราชาอินทราทรงหนักใจกับเจ้าชายมาคี ซึ่งมีอุปนิสัยไม่เอาถ่าน ไม่สนใจศึกษางานราชกิจใดๆ คามินแทบจะทำงานทุกอย่างแทน แม้เวลาที่มาคีไปมีความสัมพันธ์กับสาวๆ คามินก็ต้องตามไปแก้ปัญหาให้ จนบางครั้งก็โดนสาวๆตามตื้อเอาซะเอง กว่าจะสลัดหลุดได้ เขาต้องแกล้งทำเป็นเกย์ ที่สำคัญ นายพลวิทูล ผู้กุมอำนาจใหญ่ในวัง กำลังคิดจะรวมอำนาจทางอ้อม ด้วยการยกหฤทัยที่เป็นลูกสาวให้เป็นพระชายาของเจ้าชายมาคี โดยมีพระนางสาวิตรี มเหสีของพระราชาหนุนหลัง ซึ่งนายพลวิทูลและพระนางสาวิตรีเองก็ไม่ค่อยชอบคามินนัก เพื่อคานอำนาจของนายพลวิทูล ราชาอินทราได้หาทางออกด้วยการให้เจ้าชายมาคี อภิเษกกับหญิงต่างแดน นั่นก็คือมัทนา หญิงสาวชาวไทย ที่ได้แอบมั่นหมายกับธรรมรัตน์บิดาของเธอ ซึ่งธรรมรัตน์เป็นสหายสนิทของพระราชา ตั้งแต่สมัยที่พระองค์มาศึกษาเล่าเรียนในเมืองไทย และที่สำคัญ ธรรมรัตน์เป็นคนกุมความลับของพระราชา และชาติกำเนิดที่แท้จริงของคามินมาตลอด ยี่สิบหก ปี นายพลวิทูลและพระมเหสีสาวิตรีก็พากันคัดค้าน เรื่องการเลือกสาวไทยมาเป็นชายา แต่ราชาอินทราได้ให้เหตุผลว่าต้องการผูกสัมพันธ์เพื่อจะนำวิวัฒนาการที่ทันสมัยมาพัฒนาประเทศ นายพลวิทูลจึงยอมล่าถอย เจ้าชายอินทราจึงมีคำสั่งให้คามินเดินทางไปเมืองไทย เพื่อไปรับตัวมัทนามาอภิเษกกับเจ้าชายมาคี แต่มัทนาเป็นสาวสมัยใหม่ น่ารัก ร่าเริงสดใส รักความตื่นเต้น ซึ่งเธอไม่มีคุณสมบัติกุลสตรีที่เหมาะสมกับตำแหน่งชายาเลยแม้แต่น้อย ทำให้ธรรมรัตน์และมารวิกา ขอร้องให้คามินช่วยปกปิดเรื่องความกากันของมัทนาเอาไว้ก่อน โดยจะพยายามเปลี่ยนแปลงมัทนาให้เป็นกุลสตรีให้ได้ ต่างจากมินตรา บุตรบุญธรรมที่ได้ดั่งใจทุกอย่าง โดยไม่มีใครรู้เลยว่าหญิงสาวผู้นี้ภายในเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยารุนแรง ด้วยความที่มัทนาไม่อยากอภิเษกกับเจ้าชาย จึงพยายามกลั่นแกล้งคามินทุกอย่าง แต่สุดท้ายคามินก็อดทนและเอาชนะมัทนาจนได้ จนเธอยอมที่จะปฏิบัติตัวตามประเพณีของประเทศรายา และสุดท้ายทั้งคู่ก็มีใจให้แก่กัน และพยายามเก็บงำไว้ในใจ เมื่อเจ้าชายมาพบมัทนา ก็หลงรักเธอในทันที เธอไม่อยากแต่งงานจึงตัดสินใจหนี แต่คามินตามไปทัน และดุเธอว่าทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักโต จะทำให้พ่อแม่ของเธอเดือดร้อน จึงแนะนำให้เธอเดินทางไปประเทศรายาก่อน แล้วค่อยแก้ปัญหากันที่นั่น เมื่อเธอเดินทางไปที่ประเทศรายา คามินก็ทำตัวห่างเหิน และพยายามสร้างภาพว่าตนมากรักหลายใจ เพื่อให้เธอตัดใจจากเขา แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อหฤทัยท้องกับเจ้าชาย แต่เจ้าชายไม่ยอมรับ และให้คามินช่วย เขาเลยรับเป็นพ่อของเด็กแทน เพื่อให้มัทนาตัดใจจากเขา โดยพระมเหสีสาวิตรี ค้นพบภาพแรกเกิดของคามินโดยบังเอิญ ทำให้พระมเหสีรู้ความจริงว่าคามินคือโอรสอีกคนของพระราชา หฤทัยสำนึกบุญคุณของคามินที่รับเป็นพ่อเด็ก จนมีเหตุต้องช่วยเหลือคามินจนเธอแท้งลูก และคามินเองก็ช่วยเจ้าชายที่เหยียบกับระเบิด จนเขาตาบอด และเจ้าชายได้จับตัวมัทนาไปขังไว้ แต่มินตรามาช่วยมัทนากลับเมืองไทย และในจังหวะนั้น มินตราเองก็ยั่วยวนเจ้าชายจนได้เสียกันแบบลับๆ ที่เมืองไทย มัทนาห่วงใยคามินมาก จึงได้หนีไปพักผ่อนบนเกาะ และบังเอิญได้พบกับคามิน เธอจึงโกหกว่าเป็นคนรับใช้ แต่ก็โดนคามินจับได้ในเวลาต่อมา ขณะที่นายพลวิทูลได้พาลูกน้องบุกไปฆ่าคามิน แต่ทั้งคู่ก็รอดไปได้ และได้พบกับหมอจีน ช่วยฝังเข็มรอบดวงตา จนทำให้คามินกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง นายพลหลอกพระราชาอินทราไปลอบปลงพระชน คามินและมัทนาตามมาช่วย แต่ราชาถูกยิงบาดเจ็บสาหัส ราชาบอกความจริงว่าคามินคือลูกก่อนที่จะสิ้นใจ และมีเหตุการณ์ที่ทำให้มัทนาถูกจับไปขังไว้ที่บนหอคอย เขาจะตามไปช่วยเหลือเธอได้หรือไม่ และบ้านเมืองที่กำลังระส่ำระสายจะจบลงอย่างไร ติดตามได้ในละครเรื่อง ล่ารักสุดขอบฟ้า นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมีน พีชญา คลิปนี้กวางได้รวบรวมละครหลังข่าวของทางช่อง เจ็ด HD ที่ on air ในตอนนี้ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน เป็นละครรีรันที่สนุกมากทั้งสามเรื่องเลยทีเดียว และนี่เป็นเพียงแค่ part แรกเท่านั้น รอติดตามใน part ต่อไป จะมีเรื่องอะไรบ้าง รอติดตามกันได้เลย ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลย ขอบคุณค่ะ